ขนสักหน่อยจะได้ ขนสวยๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ทาซึกิ Obessey อีกแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องไปเก็บแครอทก่อน <laughs> เก็บแครอทแล้วก็ทำอะไรต่อไป วันนี้เราจะตามติดชีวิตทาซึกิแล้วกันนะ ถึงจะไม่มีใครขอมาแต่ก็แค่อยากทำเฉยๆโอเค เช้ามานะ เราจะไม่ไปที่ไหนเลยนอกจากร้านของโยรินั่นเอง 11:59 แล้ว มีอะไรขายบ้างวันนี้ หนังสือเดิมเหรอ น้ำแครอท แครอทแล้ว โอ้ my gosh น้ำแครอท ดูดิ มันคือน้ำแครอท ชากันห้องโอ้ยเป็นอะไร นี่ ฉากกั้นอันนี้น่าจะเป็นของที่บ้านคุณเต่านะจำชื่อไม่ได้ ตู้เบอร์รี่ วันนี้ ชาเขียวมัทฉะ อยากกินชาเขียวมัทฉะไหม คิดว่าน่าจะชอบน้ำแครอทมากกว่า ไปกินน้ำแครอทที่บ้าน ตอนเที่ยงตรงนะครับผม กลับไปกินข้าว นี่ กลับไปกินข้าวที่บ้าน เอาเลยว่าทาซึกิกินนานมากเลยนะ ทาซึกิกินข้าวตอนเที่ยงเนาะ ก็ต้องกินข้าวเที่ยงอยู่แล้วไหม เออจริง ลืม โอเค ปกติทาซึกิจะกินข้าวเที่ยงเสร็จ นี่ ประมาณว่า กินข้าวเสร็จประมาณ เที่ยง1 นาทีกินข้าว1 นาทีเอง <laughs> แล้วก็ทาซึกิ โอเคทาซึกิ ไป เราก็จะไปเยี่ยมเพื่อนบ้านต่อนะครับผมทาซึกิชอบเยี่ยมเพื่อนบ้านที่สุดแล้ว โอเค ไปหาเพื่อนบ้านที่แสนจะสุขใจที่สุดโรสแมรี่นี่ ดีโรส วันนี้มีขายตัวอะไรบ้างไผ่ กล้วยไม้เหมือนเดิมแล้วก็อะไรอ่ะ อุ้ย ไวโอเลตดอกไวโอเลตงั้นเหรอ ของไม่ซื้อได้ไหมอ่ะ ไม่อยากซื้อ <laughs> ไม่อยากเสียแครอทไปอีกอะ โอ้ดื่มอะไรเนี่ย น้ำอะไรกินอะไรไปกินอะไรตรงขอบโต๊ะอย่างนั้นนะฮะ ไหนดูซิว่า มีความฟรุตตี้หวานชื่นในฟอง <laughs> ด็อกเตอร์แครอท น่าจะเป็นน้ำแครอทที่เราให้ไปหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่น้ำแครอทไหม เออน้ำแครอทจริงด้วย ใช่ มันคือน้ำแครอท ว้าว อ๋อลืมไปเราไม่มีแผ่นเสียง แต่เราสามารถใส่แผ่นเสียงได้นะครับผม ว้าว วิ น่าใส่นะเนี่ย เห็นไหม อย่างสวยบ้านเขาอะ เฮ้ยมีกล้วยไม้ด้วยแล้วก็อันนี้เนี่ยอะไรเนี่ยดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรก็ไม่รู้ ว่าไง โมกาโมกาโมกา ตอนนี้ได้เวลาเยี่ยมชม บ้านคายแล้วนะฮะ คายคิดเว้นอีกแล้วดูเหมือนกิจกรรมของคายเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เลยเนาะ กิจกรรมคายน้อยมากเลย น้อยมากที่จะเห็นคายแบบทำอะไรกระจุกกระจิกหรือ บดีดอน เยอะอีก คุยอะไรเนี่ย โอเค ไม่เข้าใจดอนจริงๆเลย อุ้ยกดผิดกดผิด นี่ก็คือ ช่วงเวลาที่ดีสำหรับการไปนั่งพักชิลๆอยู่ที่ริมแม่น้ำแล้วก็ตกปลานะครับผม นี่คือสิ่งที่ทาสกิทำในหนึ่งวันจริงๆนะเราจะพาทาสกิไปทุกที่ทุกเวลาที่เราต้องการ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ทาสกิจะไปบ้านโรสแมรี่ เกือบไม่ได้ ปิดคลิปทาสกิคราวที่แล้วก็ได้ปลากระตักเหมือนกันนะ นี่จะเอาปลากระตักมาให้ฉันอีกใช่ไหมปลากระตัก10แครอทเองอ่ะขายไม่ค่อยได้เลยปลากระตัก ปลาอะไรอ่ะเอ้ยแซลมอนเหรอ ปลาแมคเคอเรล <laughs> ชื่ออ่านยากมากเลยนะครับผม ทาสกิฉันรออยู่นะ ปลา ตัวนี้เคยได้ไปแล้วนะ ปลาตาเดียว มันตาเดียวยังไงยังกับมันปลาลิ้นหมามากกว่าไหม มันควรจะเป็นปลาลิ้นหมาไหมทุกคน น่าจะควรนะ มันควรเป็นปลาลิ้นหมา มันควรมีความเป็นปลาลิ้นหมาสิ ปลาหมึก ไปขายให้โยริด้วย เดี๋ยวให้ โยริทำบาร์บีคิวย่างปลาหมึกกิน ให้โยริ นี่สิ มีพวกเนี้ย แครอท40ชิ้น อย่างน้อยเลยอ่ะ โยริขายราคาได้ โห ไม่เป็นไรนะ กลับบ้านดีกว่า เมื่อกี้ยังกินข้าวไม่เสร็จนะ ก็กลับมากินข้าวต่อ นี่คือไดอารี่เก็บสะสมของของเรา ตอนนี้เรามีอยู่14 ตอนนี้เรามีเฟอร์นิเจอร์อยู่14อัน จากทั้งหมด790ปลา24อันจาก90ตัว ปลาบินแน่เลย มาอีกแล้ว จัดมา โอเค ดูเหมือนทาสกิจะชอบกินข้าวแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นทาสกิกินข้าวเลย ไม่เคยเห็นไหม หรือเคยนะ จำไม่ได้เนาะ <laughs> ทาสกิกินข้าวได้น่ารักมาก ไปที่ไหนดีนะ เดี๋ยวบ้านใครแล้วกัน ใครเช็ดแว่นไม่เสร็จเลย ทาสกิมาบ้านใครทีไรแบบ ง่วงทุกทีเลย ไม่ถึงง่วงอะทาสกิในบ้านเพื่อนนายเลยนะทาสกิ Oh my gosh เฮ้ยเดี๋ยวนะ เจอบางสิ่งบางอย่าง โอเค โอเค ได้แค่300ชิ้นแล้ว ดีใจแทบตายแน่ โอเค อยากมากินข้าวต่อ รู้สึกว่าทาสึกิชีวิตประจำวันของทาสึกิก็แค่ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ ก็เป็นว่า จบคลิปเลยแล้วกัน ถ้าที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครเมื่อกี้นายยังเช็ดแว่นอยู่เลยนะ โอเค งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบายจริงแล้ว